สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับ 4lowbia นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นอาวุธของเด็กมัลติมีเดียเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือเมาส์ปากกานั่นเองครับ ซึ่งเจ้าเมาส์ปากกาเนี่ยแน่นอนว่าทุกท่านอาจจะรู้จักเจ้าตัว Wacom หรือว่าเจ้าตัว XP Pen นะครับ ซึ่งของพวกนี้เนี่ยมันเป็นแบรนด์ชั้นนำของเมาส์ปากกาอยู่แล้วนะครับผม ดังนั้นเนี่ยราคาของเจ้าของพวกนี้เนี่ยราคามันก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ แต่สำหรับวันนี้ครับผมไปเจอเมาส์ปากกาตัวหนึ่งมาที่เป็นค่ายที่ผมเพิ่งรู้จักนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยทีเดียว นั่นก็คือเจ้าตัวนี้ครับ นี่คือเมาส์ปากกา vinsa นั่นเองนะครับยี่ห้อ vinsa ผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่รู้จักกัน ซึ่งราคาของเจ้าเมาส์ปากกาตัวนี้นะครับอยู่ที่ 789 บาทนะครับผมคราวนี้เนี่ยผมจะมาลองดูว่าเจ้าเมาส์ปากกาตัวนี้เนี่ยจะดีสมคำร่ำลือหรือเปล่านะครับเรียกได้ว่าเป็นหนูทดลองให้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเจ้าเมาส์ปากกาตัวนี้นะครับจะมีคุณภาพตามที่เขาอ้างอิงหรือเปล่านะครับไปดูกัน
สำหรับเจ้าตัวเมาส์ปากกา vinsa ตัวนี้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ในการทำงานนะครับสามารถที่จะเสียบ USB และสามารถใช้งานได้ทันทีเลย และเมาส์ปากกาตัวนี้ครับมีขนาด 10 คูณ 6 นิ้วเลยทีเดียวครับ โดยสามารถรับแรงกดได้ถึง 8,192 รวมถึงสามารถใช้งานได้ทั้ง Windows Mac และก็โทรศัพท์เลยครับผม โดยเจ้าตัวเมาส์ปากกาตัวนี้นะครับมีปุ่มฟังก์ชันถึง 12 ปุ่มด้วยกันนะครับที่ด้านข้างนะครับรวมถึงด้านบนนะครับก็มีปุ่มมัลติมีเดียนะครับที่สามารถใช้เมาส์ปากกาจิ้มเพื่อปิดเสียง เปิดเพลง เล่นเพลง หรือว่าเปิดเครื่องคิดเลขได้หมดเลยครับสำหรับที่ทุกท่านเห็นอยู่ข้างหน้าท่านตอนนี้นะครับผมก็คือ driver ของเจ้าตัวเมาส์ปากกา vinsa นั่นเองครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าสังเกตเนี่ยจะเห็นนะครับว่าเมาส์ปากกาเนี่ยมีแรงกดถึง 8,000 ได้จริงๆแหมถือว่าตรงตามที่เขาบอกมา โดยโปรแกรมแรกที่ทดลองใช้ครับนั่นก็คือโปรแกรม zbrush นั่นเองครับปรากฏว่าสามารถใช้ปั้นโมเดลได้ครับคราวนี้ครับหลังจากที่ลองปั้นไปแล้วนะครับคราวนี้เราลองมาวาดกันบ้างนะครับโดยที่ผมวาดลงในโปรแกรม SAI นะครับปรากฏว่าสามารถใช้วาดได้เช่นกันนะครับผมแต่ว่าถ้าเราวาดไปเนี่ยผมพบปัญหาหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเรายกเมาส์ปากกานะครับเหนือจากแพดขึ้นนะครับมาประมาณ 1 นิ้วนะครับเมาส์ก็จะมีอาการตามภาพเลยครับ ซึ่งแต่ว่าถ้าเราใช้การวาดปกติเนี่ยก็ไม่มีอาการนี้เกิดขึ้นนะครับผม
คราวนี้เรามาสรุปกันครับว่าเจ้าเมาส์ปากกาตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครนะครับสำหรับในความคิดเห็นของผมเนี่ยผมคิดว่าเจ้าเมาส์ปากกาตัวนี้เนี่ยสเปคถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับตรงตามที่เขากล่าวมาทั้งหมดนะครับแต่ว่าก็มีปัญหาจุกจิกเล็กน้อยอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าใครที่ต้องการที่จะซื้อไปใช้ในการเล่นเกมหรือว่าซื้อมาวาดรูปเล็กๆน้อยๆใช้ในการเรียนที่ไม่ได้จริงจังถึงขนาดที่แบบเอางานของเราไปขายเนี่ยผมคิดว่าเมาส์ปากกาตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับท่านแหละครับแต่ว่าถ้าใครต้องการที่จะใช้เมาส์ปากกาตัวนี้นะครับในการทำงานจริงจังเนี่ยผมคิดว่าตัวนี้ยังไม่เหมาะกับท่านนะครับ โอเคครับและนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับที่มารีวิวเจ้าเมาส์ปากกา vinsa นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับบ๊ายบาย